กาลครั้งหนึ่งมานานแล้ว ในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เต็มไปด้วยแสงแดดอบอุ่นและทุ่งหญ้าเขียวขจี มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่า หมู่บ้านรูปทรงมหัศจรรย์ หมู่บ้านแห่งนี้ไม่เหมือนที่ไหนๆ เพราะผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ล้วนเป็นรูปร่างต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นวงกลม ผู้กลมกลิ้งและใจดี สี่เหลี่ยมจัตุรัส ผู้แข็งแรงและมั่นคง สามเหลี่ยม ผู้สูงใหญ่และแหลมคม และยังมีรูปทรงอื่นๆ อีกมากมายที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและพึ่งพาอาศัยกัน ในหมู่บ้านนี้มีเด็กน้อยรูปร่างตัวหนึ่งชื่อ เจ้าหนูรูปร่าง เจ้าหนูรูปร่างเป็นรูปร่างที่พิเศษกว่าใคร เพราะมันสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ตามใจนึก ไม่ว่าจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม หรือสามเหลี่ยม แค่เจ้าหนูรูปร่างคิด ร่างกายของมันก็จะเปลี่ยนไปในทันที วันหนึ่ง เจ้าหนูรูปร่างรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเล่นอยู่ในหมู่บ้านเดิมๆ มันอยากออกไปผจญภัยและเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ จากโลกภายนอก โดยเฉพาะการตามหาเพื่อนรูปร่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน มันจึงตัดสินใจบอกลาพ่อแม่และออกเดินทางไปตามเส้นทางที่ทอยาวออกไปจากหมู่บ้าน การเดินทางเริ่มต้นขึ้น เจ้าหนูรูปร่างเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นวงกลม แล้วกลิ้งตัวไปตามทางอย่างสบายใจ รู้สึกอิสระและเบาสบาย เหมือนลูกบอลที่กลิ้งไปบนพื้นดิน ไม่นานนัก มันก็มาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลที่เต็มไปด้วยดอกไม้ป่าสีสันสดใส และที่นั่น เจ้าหนูรูปร่างก็เจอเข้ากับกลุ่มของวงกลมหลายสิบดวงกำลังกลิ้งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน บางตัวก็กลิ้งลงเนิน บางตัวก็กลิ้งไปชนต้นไม้แล้วเด้งกลับมา สวัสดีจ้าวงกลมทั้งหลาย เจ้าหนูรูปร่างทักทายด้วยความตื่นเต้น พวกเธอช่างกลิ้งได้คล่องแคล่วอะไรขนาดนี้ วงกลมตัวหนึ่งที่มีแก้มแดงๆตอบว่า ก็เพราะว่าเราไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมไงละจ๊ะ เราเลยกลิ้งไปมาได้ง่ายๆ ไม่ติดขัด เหมือนล้อรถที่ไม่ต้องใช้แรงมากเวลาจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เจ้าหนูรูปร่างนึกสนุกเลยร่วมวงกับเพื่อนวงกลม กลิ้งไปมาหัวเราะคิกคัก มันรู้สึกว่าการเป็นวงกลมนั้นช่างไร้ขีดจำกัดจริงๆ เมื่อเล่นจนหนำใจ เจ้าหนูรูปร่างก็ออกเดินทางต่อ มันเปลี่ยนตัวเองเป็นสามเหลี่ยม เพื่อปีนป่ายขึ้นไปยังภูเขาที่สูงตระหง่าน รูปทรงสามเหลี่ยมทำให้มันปีนได้มั่นคงและเกาะเกี่ยวหินผาได้ดี เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา เจ้าหนูรูปร่างก็เห็นวิวทิวทัศน์อันงดงาม และที่นั่นเองมันก็พบกับกลุ่มของสามเหลี่ยมขนาดต่างๆกำลังยืนเรียงรายกันเป็นทิวแถว บางตัวก็ทำท่าเหมือนหลังคาบ้าน บางตัวก็เหมือนยอดไม้แหลมๆ สวัสดีจ้าสามเหลี่ยมทั้งหลาย เจ้าหนูรูปร่างทักทาย ทำไมพวกเธอถึงชอบอยู่บนที่สูงแบบนี้ล่ะ สามเหลี่ยมตัวหนึ่งตอบว่า เราแข็งแรงที่สุดนะจะบอกให้ ลองดูหลังคาบ้านสิ ส่วนใหญ่ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะมันช่วยให้ฝนและหิมะไหลลงมาได้ง่าย แถมยังทนทานต่อแรงลมด้วยนะ เจ้าหนูรูปร่างพยักหน้าเข้าใจ มันมองไปรอบๆ เห็นภูเขาหลายลูกก็มีรูปทรงคล้ายสามเหลี่ยมจริงๆด้วย เดินทางลมจากเขามา เจ้าหนูรูปร่างก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วเดินอย่างมั่นคงไปตามเส้นทางที่ตรงและเรียบง่าย มันเดินมาเรื่อยๆ จนถึงริมแม่น้ำที่กว้างใหญ่ ที่นั่นเจ้าหนูรูปร่างก็เห็นกลุ่มของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากำลังลอยตัวอยู่บนผิวน้ำอย่างสบายอารมณ์ บางตัวก็ใช้เป็นแพเล็กๆ ให้ผีเสื้อเกาะพักบ้าง พวกเธอคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมจ๊ะ เจ้าหนูรูปร่างถามด้วยความสงสัย ดูเหมือนพวกเธอจะลอยน้ำได้ดีเป็นพิเศษเลย สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวหนึ่งที่ดูใจดีตอบว่า ใช่แล้วจ้ะ เราก็เหมือนพี่น้องกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแหละ เพียงแต่เรามีด้านที่ยาวไม่เท่ากัน ทำให้เราดูผอมเพรียวกว่า และเหมาะกับการนำไปสร้างอะไรหลายๆ อย่าง อย่างเช่นประตู หน้าต่าง หรือแม้กระทั่งกระดานไม้ที่ลอยน้ำได้แบบนี้ไงล่ะ เจ้าหนูรูปร่างเปลี่ยนตัวเองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วลองลอยน้ำดู มันรู้สึกถึงความมั่นคงที่แตกต่างออกไปจากวงกลม มันคิดว่ารูปทรงนี้ช่างเหมาะสมกับการสร้างสิ่งของมากมายในชีวิตประจำวันจริงๆ การผจญภัยของเจ้าหนูรูปร่างยังจบไม่เท่านั้น มันเดินทางต่อไปจนพบกับดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ที่นั่นมีรูปร่างแปลกๆอีกมากมาย เช่น วงรีที่คล้ายวงกลมที่ถูกบีบให้ผอมลง บางตัวก็เป็นลูกโป่ง บางตัวก็เป็นไข่ไก่ เจ้าหนูรูปร่างได้เจอห้าเหลี่ยมที่แต่ละด้านเท่ากันเป๊ะ และกำลังเล่นฟุตบอลลูกห้าเหลี่ยมกันอย่างสนุกสนาน มันยังได้เห็นหกเหลี่ยมที่อยู่รวมกันเป็นรังผึ้ง แต่ละช่องเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบและแข็งแรง เจ้าหนูรูปร่างใช้เวลาเรียนรู้และทำความรู้จักกับรูปร่างแต่ละชนิด มันเข้าใจว่าแต่ละรูปร่างมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบต่างๆ วงกลมเหมาะกับการกลิ้ง การเคลื่อนที่ สี่เหลี่ยมเหมาะกับการสร้างฐานที่มั่นคง สามเหลี่ยมเหมาะกับการเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง ในที่สุดเมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ เจ้าหนูรูปร่างก็ตัดสินใจกลับบ้าน มันรู้สึกอิ่มเอมใจกับการผจญภัยในครั้งนี้ มันได้พบเพื่อนใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย และที่สำคัญที่สุด มันได้เข้าใจว่า โลกของเราเต็มไปด้วยรูปทรงเรขาคณิตที่หลากหลาย และทุกรูปทรงต่างก็มีความสำคัญและมีบทบาทของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเล็กๆ อย่างเหรียญบาทที่เป็นวงกลม ไปจนถึงอาคารสูงใหญ่ที่เป็นสี่เหลี่ยม หรือยอดแหลมของภูเขาที่เป็นสามเหลี่ยม เมื่อเจ้าหนูรูปร่างกลับมาถึงหมู่บ้าน รูปทรงต่างๆในหมู่บ้านก็ออกมาต้อนรับด้วยความดีใจ เจ้าหนูรูปร่างเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้เพื่อนๆฟังอย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างตื่นเต้นที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของรูปร่างต่างๆ จากทั่วดินแดน และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เจ้าหนูรูปร่างก็กลายเป็นนักสำรวจรูปร่างที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน ทุกคนต่างมาขอคำแนะนำเรื่องรูปทรงจากมัน และหมู่บ้านรูปทรงมหัศจรรย์ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความร่วมมือ และความสุขที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกของรูปทรงเรขาคณิตด้วยกัน